ที่เข้ามา ให้กำลังใจนะคะเนาะ เขาบอกว่าหยอดหยอดแบบนี้ก็ได้ค่ะเนาะ แม่แก้วก็เลยจะหยอดหยอด ให้มัน หยอดหยอดหวานหวานไปค่ะ ปุ๋ยมันก็จะได้ไหลลงไปหากันเนาะ ที่จริงมันต้องหยอดเอาค่ะ นี่ฝนจะมาแล้วถ้าฝนตกใส่ไม่เป็นไรมันก็จะทั่วถึงกันนะคะ ฝนตกใส่มันก็จะทั่วถึงกัน ให้งามไว้ก่อนเนาะ ทักทายกันนะคะ ทักทายกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทักทายกันแล้วแม่แก้วก็จะขอตัวลงไลฟ์เลยค่ะ ขอบคุณพี่พรไพศาลนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ น้ำจะท่วมแล้วนี่ ถ้ามารอบนี้ท่วมก็ไม่ได้กินแน่นอน เนาะ เพราะว่ามันที่มันต่ำค่ะ มันต้องถมให้มันถึงถนนเลยค่ะ เพื่อนๆ ที่มันต่ำเนาะ แต่ถ้าปลูกมันช่วงนี้สำปะหลังเนี่ย มันเริ่มหล่มแล้วค่ะ มันตกหล่มหมดแล้วเนาะ ใบมันเหลืองหมดแล้วค่ะ ถ้าใครไม่กู้เนาะ มันอาจจะ ดูเมฆฝนเลยค่ะ ดูเมฆฝนเลย ค่ะ บ๊ายบายกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าแมว บ๊ายบายจ้า ขอบคุณ 16 เลิฟในประวัติศาสตร์เลยค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย <laughs> ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว โอ้ย เกรงใจ เกรงใจมากเลย ไม่รู้ใครบ้างเนาะ ขอบคุณนะคะ